สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
สำนักอาจารย์โอและอาจารย์ทพยากรมาแล้วเหมือนเดิม กดแชร์ออกไปนะครับเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น โดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธานในรายการเหมือนเดิมทุกรอบ ท่านอาจารย์โอก็มาแล้ว
ไม่มา
เดี๋ยวไปดูก่อนมายัง
ช่วยปรับสมดุลความดันเลือด ทำให้เส้นเลือด
มาแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวแชร์ออกให้
เมื่อกี้มันยังไม่มา มันยังไม่อัปเดตมาแล้ว
กดแชร์ออกไป เพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น กดแชร์ออกไป คนละ 9,999 แชร์ กดแชร์ออกไปเซ่ โหมาแล้วเหรอมากี่คนแล้วเนี่ย
อืม
มา
มาก็ไม่เห็นสักคนอ่ะงงมากเลย ไหนดูดิ อืม
เดี๋ยวจานท็อปจะลองเข้าไปดูมั่ง เฮ้ยไม่เด้งจริงนะเนี่ยเดี๋ยวดูอ่านดูแล้วกันมานะมีใครแชร์มั่งดูเซมีไหม
ดูข้างล่างนี้ต้องดูอย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
สา15ไม่มีมีไหมผู้แชร์
ไม่มี
เนี่ยมีคำว่าผู้แชร์อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยต้องดูอย่างเงี้ย
เนี่ย ขอดูหน่อยดิ
แซลลี่
มีผู้แชร์แล้วนะ
สา15ข้างบนนะข้างบนข้างบน
แชร์แล้วแชร์แล้วมาสา35มา
สา35งานคืนนี้จะได้เงินดีไหมค่ะจะปังหรือเปล่าคะ
ก็สบายสบายครับนะเงินถามว่าได้ไหมก็ได้อยู่นะแต่ว่ามันได้แบบ คาดหวังอะไรไม่ค่อยได้มากแต่มันงานสบายๆนะเอาแค่นี้แหละ
472เดือนค่ะ
แล้วยังไงอ่ะ
ไม่เข้าใจอ่ะ
เรื่องการเงินเขาถามแล้ว
ไม่เข้าใจเนี่ยคืออะไร
ไม่รู้เอามา
472คืออะไร
ไม่รู้ เอาเป็นว่าเขาถามคำถามที่สองว่าอะไร
เรื่องการเงินค่ะเงินหายากจะทำไงคะ
คุณต้องไปสวดพระคาถาเงินล้านเสริมดวงเสริมราศีหน่อย
ไพ่ใบนี้บอกให้ขยันมากขึ้น
ใช่
สวัสดีค่ะอาจารย์ทั้งสองค่ะ
สวัสดีนะครับ
อ๋อคุณแม่หมูอ้วนสามคอมเมนต์เลยเรานึกว่ามีคนถามเยอะ
นะ มีนะครับเนี่ยถามเยอะ
มาแล้ว472 เดือน472 เดือน
หวยป่ะ
472 เดือน
หวยป่ะ
472 เดือน
ไม่รู้อ่ะเขาพิมพ์อะไรของเขานะ
47 47คืออะไรแล้ว2 เดือนคืออะไร
ไม่รู้ดูแค่นี้แหละอายุ47กับอีก2 เดือนมั้ง น่าจะประมาณนั้นแหละนะอายุ47พร้อมกับอีก 2 เดือน
แล้วเกี่ยวอะไรกับอายุ
เราไม่ได้ดูวันเดือนปีเกิดเราดูเป็นไพ่นะไปสวดพระคาถาเงินล้านเสริมดวงเสริมราศีหน่อยสัมปจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติพรหมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาพุญโยมหาราโภภวันตุเม มิเตภาหุหติพุทธมาอาอุณโมพุทธายาเวรเทโยเวรโคนายังเวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสามมานีมามาพุทธสัสวาโหมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเทเร เราดูแค่3 วันนี้ครับแล้วดูแค่คำถามเดียวครับดูแค่เนี้ยนะถ้าจะดูเยอะๆมาด้านหลังครับนะดูกับผมเริ่มต้นที่เพียง 1,000 บาทถูกๆดีๆมา
อ่านคนที่แชร์นะคะพร27จะขายลูกชิ้น
ลูกชิ้นเอามา
จะขายดีไหมคะ
คือมันต้องเปลี่ยนพื้นที่ไปเรื่อยๆลูกชิ้นอะ
อาจจะต้องแบบไปรถเข็นขายไปอ่ะ
นะมาครับกดแชร์ออกไป
ดู3 วันนี้เท่านั้นนะคะ
กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ ยังไม่ได้ปิดอีกเหรอ
โดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธานกันไปแล้ว
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ
ตามนี้ครับนะกดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,000
ดูเรื่องอะไรได้บ้างการงานการเงินความรักโชคลาภ สุขภาพการเดินทางการศึกษาไพ่ครอบคลุมแล้วเวลา3 วันนะคะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3 วัน แน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3 วันเท่านั้น
เราดูให้เพียงคนละ1คำถามนะครับนะไม่ได้ดูแบบ7ชั่วโคตรอะไรเงี้ยนะ ถ้าจะดูแบบ7ชั่วโคตรมาด้านหลังครับกับผม1,000นะถูกๆดีๆมานะ เอาว่ามา
คุณอ๋อ45พี่น้ำคิดจะหยุดอยู่ที่เราไหมคะ
เดี๋ยวดูให้แล้วกันว่าแนวโน้มเป็นยังไงแนวโน้มว่าดีมีเมตตามหานิยม
ถามว่า3 วันเนี่ยจะตอบอะไรได้ถึงขนาดนั้น ไพ่มันบอกว่าจะมีของขวัญของกำนันของฝาก
ของขวัญของกวากนะโดยท่านอาจารย์โอ
จะให้เขาหยุดจะให้เขาหยุดเขาต้องให้ ของขวัญแทนใจกัน
มันหยุดยากเรื่องจริงเราดูแค่3 วันเนี่ย
แหวนสร้อยอะไรแบบเนี้ย เหมือนมั่นหมายอ่ะไพ่เป็นไพ่มั่นหมายอ่ะ ถ้าจะให้เขาหยุดก็ต้องมั่นเขาอะค่ะ มันเป็นไพ่มั่นนะเนี่ยเหรียญหนึ่งเนี่ยดูหนึ่งเหรียญเนี่ย คุณสุสี่39คุณสุ39โสด คนคุยที่จะไปเจอพรุ่งนี้เขาคิดยังไงกับเราคะ
คิดเอาชนะ ให้ระวังโมโหกันระวังทะเลาะกัน เจ้าต้องใจเย็นๆไว้
อ่ะมีอะไรอีกไหม
เจ้าต้องใจเย็นๆ
โอ้จะได้รอ
โดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธาน
เพราะว่ามันมีอีกคนหนึ่งรออยู่
เอามา
มิ37 ปีพายมน ภายในสิ้นปีจะได้งานใหม่ไหมคะ
นี่เขาถามนี่เหรอ
37 มิ
อ๋อ 37มิมาเดี๋ยวดู3 วันนี้
ภายในสิ้นปีจะเอาให้ได้อ่ะ
3 วันเนี้ยดูนะ3 วันนี้ถ้าคุณหาคุณก็ได้บอกแค่เนี้ยถ้าหานะ3 วันนี้ผมไม่ได้ดูสิ้นปี
ภายใน3 วันนี้จะได้งานนะคะถ้าคุณหา
ถ้า ใช่ถ้าตั้งเจ้าจัง
แล้วก็ไม่เลือกงาน
ถ้าเจ้าตั้งใจหาเจ้าจะได้
บอกแล้วดู3 วันนะคะ ไม่เคยฟังกันเลยคนข้างหน้าไม่รู้เป็นไรนะเดี๋ยวก็สิ้นปีบ้างเดี๋ยวก็เดือนนี้บ้าง อะไรมั่ง หวยจะออกนู้นมาถามอะไรเงี้ย
เจ้า หวยจะออกแล้ว
คือสมมติ มันวันที่10อยู่อย่างเงี้ยสมมติวันนี้วันที่10นะ เขาก็จะถามกันว่าจะถูกหวยงวดวันที่16ไหมอะไรเงี้ย เข้าใจไหมเข้าใจโอยัง เข้าใจว่า
ก็คือชอบถามล่วงหน้าก็ถามฝากไปเลยยาวๆอ่ะ
เดือนหนึ่งเคยเห็นไหม ถามว่าเดือนนี้จะเป็นยังไงเดือนนี้การเงินจะดีขึ้นไหมอะไรเงี้ย
ไม่ ดูแค่3 วันเราดูแค่ 3 วัน
เดือนหน้าจะไปรอดไหมเรื่องการเงินอะไรอย่างเงี้ย
ดูแค่ราย3 วันเท่านั้น
แล้วก็ชอบดูภายในสิ้นปีนี้ก็มันใกล้จะหมดปีแล้วก็ดูสิ้นปีนี้ ก็ไม่ฟังเราบอกว่า บอกว่าอะไร
ดูแค่3 วัน
เขาฟังไหม
ไม่ฟัง
ให้โอทำไงไม่ต้องพูด
ก็เฉยๆไปบอกว่าดูแค่3 วันเดี๋ยวผมบอกเองดู3 วันเข้าใจไหม ถ้าเข้าใจแล้วก็ดู3 วันต่อไป
งั้นถ้าพูดไปแล้วกันแล้วโอ้ขี้เกียจพูดละโอ้ขี้เกียจมานั่งเสียเซลล์แบบนี้
เอาละเดี๋ยวสักพักก็จะออกก็ถ้าไม่มีคนนะเพราะท่านอาจารย์โอพูด
ถ้าเข้ามาแล้วไม่ถามนะคะ
ก็ออกแค่นั้นเอง
ก็ออกแค่นั้นเองก็เดี๋ยวอันนี้จะถามกันหรือเปล่าให้สัญญาณกันมาด้วย
พอเดี๋ยวต้องไปนี่ไป
เพราะว่าหรือกำลังพิมพ์อยู่หรืออะไรก็ลองส่ง กดไลค์กด love อะไรมาให้รู้ว่าในมีคนอยู่นะจะถามนะ
กดแชร์ออกไปแซ่ เพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น อย่าลืมเสคนละ 9,999 แชร์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม เร็ว เร็วเข้า เร็ว
น่าจะมีคนแชร์อยู่นะเมื่อกี้
เร็ว
เสียงมันขึ้นมา
โดยมีอาจารย์โอเป็นประธาน
โอ้จะเปิดไพ่ใหม่หลายวันแล้วโอ้ก็ลืมทุกทีเลยมาตรงนี้ที่ไรรีบโลกตลอดเลย
ท่านอาจารย์โอก็รีบไปแล้ว
เอาเปล่าเอาเปล่า
ยังต้องดูในวันพฤหัสบดีเลิกดีๆ
เนี่ยวันเนี้ย
อาจารย์โอไปเลยวันนี้เอาไป
วันนี้วันอะไรวันเลิกบุญสิทธิ์ป่ะโอ้ไม่ได้ดู
ไม่ใช่อ่ะมันเป็นวันหวยออกไปดูมันต้องดูในนั้นอ่ะ
เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ เอาวางไว้ก่อน
ท่านอาจารย์โอก็มาแล้ว
อันนี้ป่ะใช่อันนี้ป่ะ
ใช่นั่นแหละ
อันนี้เล่ม7นะ
เปิดดูก่อนเปิดดูก่อน
อันนี้มีใช่ป่ะมีแน่นอนใช่ป่ะ เล่มนี้นะ
ไม่ใช่เล่มอีกเล่มนึงดิข้างล่างเนี่ย ยังไม่ได้ไปซื้อเลยเขายังไม่ได้ผลิตมานี่เลย กดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว
โอ้ปวดไหล่อะ วันที่16วงกลมไว้อะ
เอางั้นเปิดเลยโดยอาจารย์โอไป ผู้นำเบิกเลิกแล้วเอามาเบิกเลิก
ไม่ใช่อันนี้อันนั้น
แดวู
สีเหลืองอะ
อ๋อเนี่ย
อืม
เปิดแล้วอาจารย์โอเปิดแล้ว ถึงเวลาแล้ว
จะเปิดใช้วันเริ่มพมสิทธิ์แล้ว รอมานานละ
ถึงเวลาที่แท้จริงแล้ว
เปิดไปก็ไม่มีคนถาม บอกแล้วจะใช้จะเปิด เออทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
เอามีดเอาใบมีดเก็บพับเก็บก่อนดิมันคมมันอ่ะ
โอ้อยากให้มันให้กล่องมันใหม่อ่ะ
อย่าไปกรีดอย่างนี้มานี่มาเดี๋ยวทำเอง ไปใช้มีดของเสียหมดโอ้
เอ้า โอ้อยากให้ กล่องมันมีพลาสติกหุ้มอ่ะมันจะได้ใหม่อ่ะ
เอาถุงร้อนใส่ก็ได้เป็นไรไป ไป จานโอเบิกเลิกแล้ววันนี้
ท็อปไม่เข้าใจโอ้เลย เห็นป่ะโอ้แกะแต่ละกล่องอ่ะโอ้แกะยังไง
ตุน ไม่มีผู้แชร์
คุณตุ่นไม่ได้แชร์นะคะความสัมพันธ์กับแฟนจะได้เลิกกันไหมคะอันนี้ไม่ดูใหญ่เลย
เรื่องเลิกเราไม่ดูอยู่แล้วว่ามันเป็นคำถามโดนติตินินทาโดนด่า
ขยะ มันเป็นขยะสมหน้าโอ้ โอ้ดีแล้วเนี่ยมาตรฐานน่าดูเลย
เอาแชร์แล้วมุก
อันนี้เอาใส่กล่องไว้ หรือใส่กล่องไว้
เอามุกมาแล้วนะเดี๋ยวดูให้มุก
มุกดวงดีจะคบกับพี่ดุ๊กได้นานไหมคะ
ก็พี่ดุ๊กเขาบล็อกไปแล้วไม่ใช่เหรอ ก็เปิดเดี๋ยวอาจารย์โอเปิดเลยอาจารย์โอสับเปิดเลยเบิกเลิก ของใหม่ๆต้องให้อาจารย์โอเขาก่อน อยู่
อ่ะ จะคบกับพี่ดุ๊กได้นานไหมสับก่อน
พี่ดุ๊ก เบิกเลิกแล้วโดยอาจารย์โอผู้เป็นประธาน
วันนี้วันที่16ดูแล้วจะเมื่อไหร่จะดัง The Star
ไพ่ใบนี้มันไม่เหมาะกับการ
เป็นแฟน
คุยกัน เป็นแฟนเท่าไหร่ไพ่ใบนี้มันเหมาะการอยู่คนเดียว
The Star ดีทุกเรื่องยกเว้นเรื่องความรัก The Star เนี่ยเขาบอกว่า ถ้าคุณไม่คบกับเขาคุณจะมีความสุขมากกว่าคบกันไม่รู้จริงป่ะนะ
นี่เปิดไพ่ใหม่ด้วย
ก็คือถ้าเกิดว่าเราสามารถทำใจได้แล้วว่าถ้าไม่ได้คบกับเขาอ่ะเราจะสบายใจขึ้นนะคะ ถ้าทำใจได้แล้วว่า ระหว่างที่คุยกันกับระหว่างที่โสดอ่ะคุณจะรู้สึกได้เลยว่ายังไงมัน จะดีกว่า
เอาติดต่อนะดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวง เปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะรับครอบครูรับ ขันครูรับถอนขันครูรับสอนไพ่ยิปซีแจกไพ่ยิป รับสอนไพ่ยิปซีแจกใบเกียรติบัตรขายไพ่ยิปซีพร้อมตำราและขายไพ่เทพพร้อมตำราค่ะ
ตามนี้ครับแล้วผมตามนี้ครับ อ่ะมาเวลามันจะหมดแล้วนะเหลืออีก1 นาที2 นาทีเองนะมี
เดือนสิ่งที่รอคอยอยู่จะสำเร็จไหม
คือ
แบบนี้ตอบไหม
ไม่ตอบอ่ะเพราะว่าถามกำกวมในเมื่อถามกำกวมจะไม่ตอบนะครับเรื่องจริงครับ
ไม่รู้
ไอ้ถามว่าก็ถามมาซิว่าจะซื้ออะไรหรือจะทำอะไรแค่นั้นเองมันไม่ใช่ถามแบบนี้ถ้าไม่ถามแบบนี้ก็ไม่ตอบอ่ะเพราะมันไม่รู้ไงโจทย์มันคืออะไรกันแน่ เหมือนคนถามเฮ้ย
อะไร
ก็เนี่ยแหละเนี่ยเขาโยนโจทย์มาเงี้ยเฮ้ยเนี่ยไปเลยจบ เพราะว่าตีโจทย์ไม่ได้ นี่เรื่องจริงนะ เอาละเดี๋ยวสักพักก็จะไปละถ้าถามกำกวมผมจะไม่ตอบนะ หมดเวลาลงแล้วนะขอรับไปละ
เอ๊ะทำไมมัน